เอา
นี่ยัง
จากแล้วเป็ด
บ่แม่นป่า
<laughs> เออ
เฮ้ย เฮ้ย
เอาบ่พอปลุกแล้วบ่พอปลุกแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย นี่ยังมา ป่ายังนี่นะ
จักแล้ว
ปลานิล
บ่แม่น
ปลาดุก
บ่แม่น
ปลาคอ
เบิ่งเอง
ปลาเข็ง
อ้ายก็บ่จักคือกัน
ปลาเข็ง
ให้เมียหาจับใส่ถุงให้ อ้ายก็บ่ทันได้ฮู้ว่าปลาหยังซ้ำ ขายแล้วบ่
ปลาเข็ง มีแต่ปลาเข็งนาน
คนน้อยก็มี
ปลาคอน้อย
โอ้ ได้หลายเติบได้นี่ เนาะ
เฮ้ย ปลาเข็งเอาไปปิ้ง ปิ้งกินลิ้น
ปิ้งกินก็ตำตุ๊กแกน้อย โอ้ ได้หลายเนาะ
เนาะ
เอาไว้กระเป๋านะ ไว้ใช้งาน ไว้ไปยามปลาให้เจ้านะ
บ่
โอ้
เอาไว้ เอ้ย แว่นตาข่อย
ติดเถอะพี่น้องนี่หลายเด้เนาะ
หลาย
เว้ารีบว่าน้อยๆ แต่ว่าก็หลาย
หลาย
สาวน้ำเอาให้
เบิ่งข่อยสิใส่น้ำเด้อ
ใส่น้ำตัวใดมันลอยก็แสดงว่ามันยัง
มันยัง มันข่อยสิไปขังไว้อยู่อ่าง
ไว้กินหลายมื้อบ่
แม่น ขังไว้ในโอ่ง
เออ โถ่
นั่นน่ะ ปลาดุกนำ
ปลาดุกไม่สาย
เอาข่อยเห็นหางมัน
ว่าไปโลด
อันนี้แหละ เออ เออ น่าๆ มันสิปักมือข่อยแหละ ปลาดุก
ฝากติดตามบ่าวโอลิแหน่เด้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคน ทักทายสบายดีเด้อพี่น้อง ทักทายสบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคน บ่ว่าสิเป็นทางลาวและก็ทางต่างประเทศนำพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวโอลิก็เข้ามาหาเอื้อยใบกับเอื้อยเทิดอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้สิมาดำเนินการต่อเรื่องหลังคาน้ำบาดาลพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮาได้เว้าไว้ แล้วมื้อนี้ก็คือฝนใกล้สิหยุดตกแล้วบ่จักพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นกำหนดให้วันที่ 30 มันจะหยุดตกเนาะ ทางพายุเข้ามาหั้นนะพี่น้อง มื้อนี้บ่าวโอลิก็บ่ได้มามือเปล่าเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวโอลิก็ได้นำปลาเข็งปลาหยังนี่แหละ ให้เมียบ่าวโอลิตักให้ใส่กระสอบถ่านสอบน้อยเนาะ มาฝากเอื้อยใบพี่น้อง ตอนนี้เรากำลังอันนั้นอยู่ ปอกหน่อไม้อยู่พี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเนาะ นี่แหละคนเฮาก็ซอยเหลือกันพี่น้องเอ้ยเนาะ ให้โอกาสกัน ซุมื้อนี้เอื้อยใบลาวก็ดีได้พี่น้องเอ้ย ดีขึ้นหลายอีหลี ดีขึ้นหลาย เพราะว่าลาวบ่ได้ออกไปข้างนอกคือแต่เก่าแล้ว ลาวดีขึ้นเรื่อยๆ ก็ขอให้ลาวดีลาวเซาหั้นแหละพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮามาบ่อยๆ บ่อยๆ ก็เป็นคือพี่คือน้อง คือเขาสาวใบอ้ายเทิดก็เป็นคือพี่คือน้องกัน ก็สิหลายท่านอยู่บ่มักอันลาวนะพี่น้องเนาะ บ่มักลาว แต่ว่าก็บ่เป็นหยังพี่น้องเนาะ ถ้าไผบ่มักก็เบิ่งก็เพื่อความบันเทิงก็ได้เนาะ หรือว่าเป็นคือว่าป้าออดน่ะ ลาวก็บ่มักเอื้อยใบคือกัน แล้วลาวถ้าไปเฮือนป้าออดเทื่อใดนี่ โอ้ย บ่าวโอริเห็นป้าออดแล้ว ลาวอยากฮ้ายเอื้อยใบละ บ่าวโอริก็พยายามบอกลาวอยู่ว่าอย่าฮ้ายลาว จั่งซั้นจั่งซี้นะ ก็แล้วแต่ลาวเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวโอริบอกเอื้อยใบอย่าไปทางนั้น ถ้าบ่ถืกกันก็หั้นนะ จักหน่อยลาวสิเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้แล้วพอดีอารมณ์เสียมาเนาะ โอเค พี่น้องไปเบิ่งนำกัน บ่าวโอริได้ปลามาจักโต ไปเบิ่งก่อน ที่เถอะ เด้ อึ๊บ เด้ โอ้ย ถุงมือ ถุงมือหากระถอด อ่ะ เอ้ย บาย ข่อยมีแนวมาฝาก นี่เด้ มาเบิ่ง มาเบิ่ง มาถอก มาถอก มาถอกใส่คู่ใส่แข้งเร็วๆ มาเบิ่งก่อนแล้วนะ มาสบายดีก่อน
สบายดี
เออ มา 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 พอก่อน พอก่อน
ข่อยได้หมากบวบ ข่อย
โอ้ย หมากบวบมาแกงหน่อไม้บ่ นี่ นี่ มาเบิ่งนี่ อ้ายได้แนวมาฝากนี่
ข่อยก็ได้แนวมาฝากคือกัน โอ้ย เยี่ยม ไอ้เนิร์ด ลุกมากิน ลุกมากิน
เอา
มีหยัง
จากแล้ว เป็ด
บ่แม่น ปลา
<laughs> เออ
เฮ้ย เฮ้ย
เอา บ่พอปลุกแล้ว บ่พอปลุกแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย นี่แมวมา แมวมา
ลุกมา ไอ้เทิด ลุกมา
ลุก ลุก ลุกมากิน ของข่อยเอามา นี่นะ นี่ของเขา
มานะ
กินกะยานะ
ขาม กินกะขามก่อนเขาก็ได้ ไอ้ลุกมาเคาะ ลุกมาเคาะ มันสิตายก่อนน่ะ มันขังไว้เด้
เอาสิเอาไป ปลายังนี่นะ
จักแล้ว
ปลานิล
บ่แม่น
ปลาดุก
บ่แม่น
ปลาคอ
เบิ่งเอง
ปลาเข็ง
อ้ายก็บ่จักคือกัน
ปลาเข็ง
ให้เมียหาจับใส่ถุงให้ อ้ายก็บ่ทันได้ฮู้ว่าปลาหยังซ้ำ ขายแล้วบ่
ปลาเข็ง มีแต่ปลาเข็งนาน
คนน้อยก็มี
ปลาคอน้อย
โอ้ ได้หลายเติบได้นี่ เนาะ
เฮ้ย ปลาเข็งเอาไปปิ้ง ปิ้งกินลิ้น
ปิ้งกินก็ตำตุ๊กแกน้อย โอ้ ได้หลายเนาะ
เนาะ
เอาไว้กระเป๋านะ ไว้ใช้งาน ไว้ไปยามปลาให้เจ้านะ
บ่
โอ้
เอาไว้ เอ้ย แว่นตาข่อย
ติดเถอะพี่น้องนี่หลายเด้เนาะ
หลาย
เว้ารีบว่าน้อยๆ แต่ว่าก็หลาย
หลาย
สาวน้ำเอาให้
เบิ่งข่อยสิใส่น้ำเด้อ
ใส่น้ำตัวใดมันลอยก็แสดงว่ามันยัง
มันยัง มันข่อยสิไปขังไว้อยู่อ่าง
ไว้กินหลายมื้อบ่
แม่น ขังไว้ในโอ่ง
เออ ที่โท
นั่นน่ะ ปลาดุกน้ำ
ปลาดุกไม่ใช่
เอาข่อยเห็นหางมัน
ว่าไปโลด
อะไรแหละ เออ เออ น่าๆ มันสิปักมือคืออะไร ปลาดุก ปลาคอ เอาไปเฮ็ดส้มมันนี่นะ เจ้าเคยเฮ็ดบ่ส้มปลาคอ
บ่ดอกอ้ายบ่เคยเฮ็ด
นะ
แล้วแต่เจ้าสิเฮ็ดแนวใดกินก็แล้วแต่เจ้าปลาเค็งขังไว้ปิ้งกินเนาะ
แม่น
หลายเติมเนาะ
แม่น
หลายบ่
กลัวมันเอาไปเฮ็ดแปลกนะ
แล้วแต่เจ้าแล้วข่อยเฮ็ดบ่เป็นปลาแดกฮะ
ก็เฮ็ดเป็น
ดีเถอะ วางแผนที่กินข้าวกับหยังมื้อนี้นะ
วางแผนปลากระเดิด
ได้ปลากระเดิดบ่มื้อนี้ ไอ้เทิดบ่ไปยามโต้งนี่
เรานอนอยู่พัวเราขี้ขาน
เจ้าบ่ไปยาม
บ่ เล่าไปยามเมื่อคืน
ฝนตกเนาะเมื่อคืน
เลย
ให้เรามาเตรียมเฮ็ดนี่ช่วยกันนะบาดนี่
ลุกไหมเฮ้ย เฮ้ย ลุกนะ ลุกนะ เฮ้ย บอกให้ลุกลุกลุก
<laughs>
คอยได้ คอยได้อันนี้
ได้มะขามบ่
ได้มะขามกระเจวหวาน โอ้ย ความอะไรชาวานกว่านี้
เจ้าถ้วยมันได้ใช้หรือเปล่า
ถ้วยมาได้ไหม ได้ไหมจาน
เออ กินเจ็บท้องได้กินอันเด็กพี่น้องเราไปหา
เจ็บ
หาอันหน่อไม้ หาหน่อไม้ยังกับหมากบวบมาแล้วว่าสิแกง ก็พอดีบ่าวโอลิได้ปลามาก็เลยให้เราปิ้งปลากินเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ พื้นไอ้เทิดแบกมานี่ เบิ่งบัดนี้
มื้อนี้สิกินลาบงัวบ่
ยังบ่ฮู้นำบ่าวบอสอยู่ รอบ่าว
ยังบ่มาบ่
ลาวสิมาตามหลัง ที่เถอะ เดี๋ยว ส่วนเราปรุงบ่ล่ะ พังไปนี่แล้วพี่น้องเนาะ มุงยื่นออกมา พังพอดีนี่เลยแล้ว พอดีแทนนี่ พ่อแพทย์น้องแพทย์มาก่อนสิชวนพ่อน้องแพทย์เฮ็ดกับไอ้เทิดพี่น้องเนาะ ตอนนี้เราก็ยังพักผ่อนอยู่
เชื่อ กลัวมันจะค่อยเช็ดอะไรนะ
เราบ่ลุก
เอาไปทางสักบัวกัน บัวคอยเราขี้คร้าน
บัวแล้วเจ้าเราขี้คร้านบ่
เอ้ย เราขี้คร้านบัวคอยนะ เราแต่คนเจ็บจะได้เรามาขี้คร้าน
เจ้าสิต้มปลาบ่เอ้ยใบ ต้มหน่อไม้บ่
แกงเนาะ
เจ้าบ่ต้มปลากินมันยังไง
บ่
แกงกินปลาเกะ
ป้านะมันบ่ตาย หน่อไม้นี่มันจะมาเสียนั่น
สิเน่าบ่ เอ้า ปลาค่อคืนเบิดแล้วเด้
อ้าว ก็มันคืนแล้วเนาะ
โอ้ อ้ายละว่ามันตาย แต่มันเหงาซื่อเนาะ มันเหงาเนาะ
เอ้ย
เก่งอีหลีไอ้ใบนี่ เจ้าขี่รถถีบไปบ่มื้อนี้
เอ้ย โอ้ หาหน่อไม้
นี่ล่ะพี่น้อง รถถีบก็ได้ใช้งาน ยังก็ได้ย้อนอีหลีไอ้ใบนี่
ลุกนะเฮ้ย
เฮ้ย อย่าปลุกลาว อย่าปลุกลาว ลาวสิฮ้ายเจ้าซ้ำนะ จักหน่อยลาวก็ลุกแหละ บัดลาวหิวข้าวลาวก็ลุกเองแล้วล่ะ เนาะ
คนขี้คร้านไผสิให้กิน
โอ้ เจ้าบ่ให้เทิดกินนำบ่
บ่
ขี้คร้านโพดแล้วบ่ให้กินเนาะ
คร้าน รถใหญ่เขา รถใหญ่เข้ามาอะไร
มื้อใด
เข้ามากินลาบงัวแล้ววะ
บ่แม่นดอก ได้ยินบ่บอสว่าจะได้คืนลาบงัว คันเขาสิฆ่าเอาฝนตกเด้
รถใหญ่คนมานี่บ่
บ่ รถตู้
รถตู้
รถตู้แขก
รถตู้คน ใครว่าแขกคน
ปลาเข็ง ไว้ปิ้งกินหลายมื้อก็ได้ปลาเข็ง เพราะว่ามันบ่ตายเด้ปลาเข็ง
เลย
มันบ่คือปลาตัวอื่น ตัวปลาเข็งนี่มันสิทนเนาะ
เลย
แต่สิจักสิใช้นี่ เอาบ่ถ้วยเบิ่ง อ้ายเอาถ้วยมาให้ หรือจักจะหั่นเลยบ่
จักใส่นี่แล้วก็เซอะใส่
ง่ายเนาะ
เลย
ตื่นแต่เช้าบ่ได้เนี่ยเจ้าเนาะ
แม่น ให้ลุกแต่เช้า
ไอ้เทิดบ่อยากลุกเนาะ ไอ้เทิดเนาะ
ขี้คร้าน
ไอ้เทิดบ่
ถ้ามาแต่ไปสร้างหัวโคม
ไอ้เทิดขี้คร้านกว่าเจ้าบ่
เลย
ไอ้เทิดไปเยี่ยงปลาบ่เมื่อคืนนี่
เขาไปเยี่ยงบ่
เยี่ยงก็บ่ได้ดอก มันบ่ลงเนาะ
เราไปย่างมอง
โอ้ ใส่มอง
เอ้ย บ่แม่น เราไปยามตรงเรา ตอนเรา
มองนั่นมันใส่บ่ได้บ่มองน่ะ
บ่
ต้องซื้อมองใหม่เนาะ
มันใส่บ่ได้ มันขาด ข้อยเห็นดอกบัวเมื่อกี้นี้จักไผเสื่องไว้ ข้อยเห็นดอกบัวอยู่บ้านโคกนะ แล้วข้อยว่าสิลงไปเอาแล้วเห็นหน่อไม้
จักมันลิบลงหมดแล้ว มันเห็นเจ้าแล้วมันลิบลง
ไผสิฮู้เนาะ ดอกบัวมันไหล
เอ๊ะ ยังสูบได้อยู่ก็ว่าเอานี่ โอเคละ
สูบได้
โอ้ ยังอยู่ ยังได้อยู่นี่ ไปสูบรถถีบเนาะ
เลย ไปสูบรถถีบแล้วไปสิสูบรถจักร
นี่รถจักรเนาะ
รถจักรเขาก็ไปเติมลมใหญ่อยู่แหละ
อันนี้มันยังนี่ กาบมันบ่
กาบมัน ข้อยสิแกงน้อยหนึ่งนะ ข้อยแกงบ่หลาย
อยากกินบ่เบิดเนาะ
เลย
แกงแล้วก็ปิ้งปลาเค็งกินนำ มันสุดยอดเลยได๋
แซ่บบ่
สุดยอดแล้ว เฮาเคยกินอยู่เด้
สุดยอด
แม่น ว่าสิมาชวนอ้ายเทิดเฮ็ดอันนี้แล้ว มื้อนี้ฝนเซาแล้ว เฮ็ดแล้วก็สิออกไปซื้อสังกะสีมามุงเนาะ
โดย
เวลายามแดดก็บ่แดด เวลาเฮาไปย่องน้ำนะ
ลาวหิวมา อ้ายเทิดนั้นลาวสิหายลาวอะ ลาวอยากสูบมา
บ่ดอก ก็สิเว้าแนวนั้น
อะไรแล้ว ลาวว่าบ่มีเงินมื้อเช้านี่ เนาะ อ้ายเทิด
<laughs> จะไปใส่ร้ายลาว ขี้กระเดือนได้นี่เอ้ย ใบแม่นบ่
แม่น
ไม่ใช่เบ็ด
ลาวไว้เกลือหมา
เอาบ่แมวอะไรก็เอาบ่แมว
บ่
สิหาแมวมาให้
บ่
ฉันอยากเลี้ยงแมว เอ้า
ลาวหายละ
เบิ่งแบ้นะ แบ้เข้ามา เบิ่ง เบิ่ง
แบ้ อย่ามัน แบ้
มันสิออกทางใด มันเข้ามาแล้วนะ
ให้เบิกตะมิดตะบอแบ้นั้นลัดเนาะ เบิกเนาะ เบิกให้เขาเลี้ยงเนาะ
โอ้ แบ้นี่ ไล่แบ้ก่อน
แต่ผู้เฒ่าเขายังเป็นคนนะ เขาเบิกแบ้นี่ เขายังจื่อ
ออก ออก แบ้ออก
แต่กับบ่าวซ่อนได้แบ้นะ บ่าวซ่อนบ่ได้ เลยขายจนหมดเลย
อยู่ไสล่ะ บ่าวพร บ่าวซอนน่ะ
อยู่บ้านนาทองใต้ ตอนเขาเบิกแบ้ตะมิดนะ
เออ
ข้อยยังจื่ออยู่
เบิกแบ้ล่ะ เขาเอาแบ้ให้เลี้ยงบ่
เขาเอาแบ้ให้เลี้ยงผู้ละสามโตบ่ แล้วมันออกแม่แพ้ลูก
บางคนเอาไปขายเฉยเนาะ
บางคนเอาไปขายหมด
ก็บ่ได้ลูกแล้วจังซั่น โอ้ จักน้อยๆ เด้ มันจะสวย โทรหาบ่าวบอสก็พอน้องแพทย์บ่ครับ
โอเค โอเค ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ แล้วสิขึ้นเอา
ไผน่ะ
คนอยู่บ้านเขาถามค่าเลข
เลขยังออกเมื่อคืนนี่
เลขแบ้ได้คืน
เลขแบ้บ่ พี่บ้า พี่บ้าแบ้เนาะ ออกเลขแบ้เลย แบ้พี่บ้าเฮ้ย น้อยเถิด ก็ออกเลขแบ้แล้วแบ้พี่บ้าน้อยเถิดเนาะ
ແບ້ ເດັກແບ້ ແບ້ໜວດຍາວ.
ແບ້ເຂົາຍາວ. ແບ້ນີ້ມັນຂວງນະ ມັນມັກກິນໝາກຖົ່ວກັບໝາກເຜັດຈົນໝົດ. ແບ້ມັນຂວງນະ.
ແມ່ນ ມັນ ຄັນເຮົາລ້ຽງບໍ່ດີແລ້ວມັນມັກໄປກິນຂອງໝູ່ ໝູ່ດ່າຫົວ. ບໍ່ແມ່ນ
ໃຄແລ້ວບໍ່ເຂົາດ່າ ຢ້ານເຂົາຍິງບໍ່?
ຄັນຈ້ອງເຈົ້າບໍ່ຢູ່ໃນໄດ້ໄປ?
ຄັນຈ້ອງ ຄັນຈ້ອງອີມີນາ.
ເອື້ອຍແລ້ວບໍ່?
ໃຜວ່າເອື້ອຍ?
ນ້ອງເຈົ້າບໍ່?
ອຸ້ຍ ກໍລຸ້ນນ້ອງ.
ນ້ອງຫຼືວ່ານ້ອງມີນາດອກ. ທີໂທ ເຈົ້າໄປສາກຢູ່ໃສ ໂກມເຮືອນປ້າເພິ່ງວະ?
ບໍ່ ຂ້ອຍບໍ່ເຄີຍໄປວຸ່ນວາຍນະຫັ້ນ.
ຫວ່າງໃດເຂົາຮ້າຍເຈົ້າແລ້ວ ເຈົ້າຢ່າໄປໃກ້ເພິ່ນເດີ.
ແມ່ນ.
ມັນຈັກໜ້ອຍຮ້າຍພໍດີອາລົມເສຍຊື່ໆ ບໍ່ຕ້ອງໄປໃກ້ເຂົາເນາະ. ຢູ່ເຮືອນປ້າອອດກໍບໍ່ໄປໃກ້ລາວກໍຢ່າ ລາວຮ້າຍເຈົ້າດູຫຼາຍ. ປາຊິວເດ້ ຄັກບໍ່ປາຊິວ? ສົມມຸດມີປາຊິວ
ຄັກອັນແຫຼະ ເອົາໄປເຮັດໝ່ຳ.
ມື້ໃໝ່ຄັນມີປາຊິວ ຊິເອົາປາຊິວມາໃຫ້.
ໂດຍ.
ຄັນມັນລົງ ຢ້ານມັນ ແຕ່ມັນຝົນເຊົາແລ້ວມັນບໍ່ຢາກລົງໄດ໋ປາຊິວ.
ເອົາໄປເຮັດໝ່ຳ.
ເຮັດສົ້ມ ຫຼືເຮັດໝ່ຳບໍ່?
ແມ່ນ ປາຊິວນະ.
ວານນີ້ນະມີຢູ່ ແຕ່ວ່າມັນເນົ່າລະປາຊິວ ເຂົາເຮັດປາແດກເບິດລະ ມັນເນົ່າ.
ເອົາເຮັດປາແດກ ເອົາໄປເຮັດປາແດກແລ້ວກິນກັບອັນນັ້ນ ກິນກັບມະຂາມນ້ອຍ.
ໄວ້ໃສ່ແກງໜໍ່ໄມ້ເນາະ.
ບໍ່ ໃສ່ແກງໜໍ່ໄມ້ມັນບໍ່ແຊບ.
ໄປຕົ້ມບໍ່ບາດນີ້?
ເອົາໄປຕົ້ມ.
ສະຫຼາດອີ່ຫຼີ ບາຍບາຍນີ້. ເຈົ້າມາເກັບອອກເດີ ຕົວໃດມັນຕາຍ.
ລຸກແມ່ເອີຍ ຢ່າມັນປະໄວ້ນັ້ນແຫຼະ ໃຫ້ຜົວຂ້ອຍເຮັດ ໃຫ້ເຮັດປາບໍ່ເປັນ.
ເອີ ນີ້
ມື້ນີ້ຕົ້ມໜໍ່ໄມ້ແບບບໍ່ຍິນນ້ຳ.
ມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຄືນເບິດຄູ່ໂຕ ບໍ່ແລ້ວ ເອີ ເບົາຫຼີວ່າມັນຕາຍ ກໍຄືນເບິດຄູ່ໂຕ. ຕົ້ມໜໍ່ໄມ້ກໍຕ້ອງເຢັນແຕ່ວ່ານະຄັບ. ອໍ ພື້ນວານນີ້ຍັງບໍ່ເບິດຢູ່ເນາະ ມັນໃຫຍ່ແຮງເນາະ.
ແຕ່ວ່າຂ້ອຍຈີ່ຫຍັງອັນນີ້ນະ?
ຈີ່ກະປູບໍ່? ໜູ
ໜູບ້ານເຈົ້າພີ້.
ຫຍັງຊະ?
ໜັງ
ໜັງບໍ່ໄດ້ໃສລະ?
ໜັງຄວາຍ ໜັງຄວາຍແມ່ຍ່າຂ້ອຍ.
ເພິ່ນເອົາໃຫ້ບໍ່?
ຕອນແມ່ຍ່າຂ້ອຍເສຍນະ ເຂົາຂ້າຄວາຍໂຕໜຶ່ງ ແລ້ວກໍຕອນເຂົາເຮັດບຸນແຈກແລ້ວເຂົາຂ້າງົວອີກໂຕໜຶ່ງ.
ເຈົ້າກິນເສີຍເຈົ້າເນາະ.
ຂ້ອຍກິນເສີຍ. ຕອນຜ່າໝູລາວນະກໍຍັງຄ່ອຍໄດ້ກິນ. ຜ່າອັນງົວແມ່ຂະມວນຈົນໝົດຄອກໜຶ່ງເຮີ້ຍ ບ້ານໂພນທອງ
<laughs>
ຕາຍໝົດເລີຍ.
ໂອ້ ອັນຕະລາຍເດ້ ຜ່າ ເວລາຝົນຕົກຢ່າໄປທົ່ວທີບເດີ.
ແມ່ນ ແລ້ວກໍຄົນເຮືອງບ້ານກະເບົາໃສ່ກໍຜ່າອີກ. ເຂົາພັງທັງຢືນບັດນີ້.
ແລ້ວຄືນບໍ່?
ຊິຄືນຫຍັງ ຜ່າມັນກໍຕາຍ ຕົວດຳຄລືຢູ່.
ເອີ นี่แหละพี่น้องเนาะ มาเห็นเอื้อยใบแบบนี้ก็รู้สึกดีใจ เอื้อยใบลาวหายเป็นปกติแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่าวโอริก็เอาแต่ปลานี่แหละมาฝากลาว กินได้หลายมื้อเด้พี่น้องปลาเนี่ย โอ้ บ่าวโอริว่ามันน้อย บัดถอกมาบักหลาย สาวน้ำหาให้ดอก บ่าวโอริว่าสิเอาปลามาฝากเอื้อยใบ แล้วเลยลาวก็เลยหาใส่กระเป๋าให้เนาะ แล้วก็เฮาก็ฟ้าวมาแน่ ย่านมันตายหมด เพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่ของนะ โอเค สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวบ่าวโอริสิขอโตก่อนเด้อพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมบ่าวโอริเด้อพี่น้องเนาะ จั่งใดก็อยู่ดีมีแฮง สบายดี บ๊ายบาย